ครับในฐานะของผู้จัดการกองทุนประกันวินาศภัยนะครับก็หลังจากที่ท่านได้รับหนังสือแจ้งการอนุมัติแล้วเนี่ยนะครับอยากจะขอร้องท่านอีกทีว่าท่านไม่ต้องเดินทางนะฮะมาที่สำนักงานกองทุนนะครับเพื่อยืนยันสิทธิ์นะครับท่านยืนยันสิทธิ์มาทางเอกสารและส่งมาทางไปรษณีย์ตรงนี้นะฮะเราจะดูแลสิทธิ์ของท่านให้อย่างดีนะครับอันนี้เป็นประเด็นของเรื่องของการยืนยันสิทธิ์ย้ำอีกทีนะครับท่านท่านไม่ต้องเดินทาง มาด้วยมามาที่สำนักงานนะฮะกองทุนนะครับเพราะว่าเราไม่มีสถานที่แล้วก็มันยังไม่ได้รับเงินนะครับในกระบวนการต่อมานะครับหลังจากที่ท่านได้ยืนยันสิทธิ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ จะอยู่ในช่องของการรอการจ่ายแต่ที่กระบวนการณปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าจำนวนเจ้าหน้าที่การทำงานต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่างานเยอะมากนะฮะก็จะใช้อยู่ สามสิบถึงหกสิบ วันขณะนี้เองเนี่ยผมกำลังจะทำอย่างไรที่จะทำให้กระบวนการตรงนี้ที่มันจะย่อลงว่าอย่างน้อยก็ภายใน สามสิบ วันแต่ถ้าสามารถที่จะทำได้นะหลังจากยืนยันสิทธิ์แล้วอยู่ภายสักหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์ได้อันนี้กำลังดำเนินการอยู่นะฮะเพื่อให้เกิดความรวดเร็วนะครับในเรื่องของขบวนการจ่ายเงินนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะฮะประชาชนสนใจกันมากเลยว่าเอ๊ะ กองทุนเนี่ยขณะนี้สภาพคล่องเป็นอย่างไรดำเนินการบริหารจัดการอย่างไรแล้วจะหาเงินมาเติมอย่างไรก็ก็ขออนุญาตกลับนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผมจะบริหารจัดการไปเป็นปีๆนะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับเรามีวงเงินสภาพคล่องที่ไม่ได้ติดภาระผูกพันอะไรที่จะจ่ายได้อยู่ประมาณสักสัก สองสามพันล้านนะฮะเราก็ได้วางแผนถึงเดือนธันวาเนี่ยขณะนี้ได้เร่งตรวจสอบนะฮะเพื่อที่จะให้เป็นไปตามแผนก็จะจ่ายได้ประเมินประมาณเดือนละ สี่ห้าร้อย ล้านนะครับไปไปถึงเดือนธันวานี้ก็จะใช้จ่ายวงเงินที่ที่เป็นสภาพคล่องที่จะจ่ายได้นะครับเพราะนั้นตรงนี้เองเนี่ยท่านจะเห็นความคืบหน้าจากการดำเนินการตรวจสอบ หลักฐาน ของคำทวงหนี้แล้วก็จ่ายเนี่ยจากเดิมเนี่ย หลักร้อยขึ้นมาเป็นหลักพันเดือนที่แล้ว สองพัน กว่าเดือนนี้ สี่พัน กว่าก็พัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆผมก็ตั้งใจอยากจะให้เดือนหนึ่งสัก ห้าหกพัน รายขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของปีนี้ก็ก็จะอยู่ในส่วนของงบประมาณสภาพคล่องที่เรามีอยู่นะครับเอาในปีต่อๆไปนะครับก็ขออนุญาตว่าอย่างนี้นะครับ ต้องขอบคุณท่านท่าน บอร์ดบริหารกองทุนนะครับท่านประธานบอร์ดบริหารท่านปลัดกระทรวงคลังท่านได้กรุณานะฮะให้จัดตั้งคณะอนุนะฮะกรรมการเฉพาะกิจขึ้นมา อีกหนึ่งคณะนะฮะซึ่งประกอบได้ผู้แทนจากกระทรวงการคลังผู้แทนจากสำนักงานกฤษฎีกาจากอัยการสูงสุดนะฮะและก็ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยครับขึ้นมาช่วยพิจารณา นะฮะตามข้อกฎหมายต่างๆนะฮะช่องทางต่างๆเพื่อที่จะหาเม็ดเงินนะฮะเอามาเติมนะครับในปีต่อๆไปนะฮะเช่นอาจจะไปกู้เรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะเดี๋ยวก็จะอยู่ในอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการชุดนี้ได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 ้พิจารณานะครับที่จะหาเงินมาเติมนะครับนี่ขบวนการทำงาน ขณะนี้เองเนี่ย เมื่อวันเสาร์ผมก็ได้ออกไปพบกับเจ้าหนี้นะฮะซึ่งเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ที่อยู่ในภาคเหนือนะครับทุกเจ้าหนี้ก็ได้ให้ความกรุณานะฮะฟังด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ให้กำลังใจมาให้ทำงานคือขณะนี้เองเนี่ยด้วยจำนวนเจ้าหนี้มาก ถึงเกือบ เจ็ดแสนราย หนี้นะ ห้าหกหมื่นล้านบาทเนี่ยก็เกรงกันว่านะตามตามที่ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารว่าโอ้โหกองทุนเนี่ยจะใช้เวลาพิจารณาไป สี่สิบห้าสิบ ปีหรือเปล่านะฮะขณะนี้เองเนี่ยก็กราบขอเรียนอย่างนี้ว่า ผมเองก็จะพยายามนะฮะบริหารจัดการคือประชาชนก็พยายามบอกว่าถ้าสัก ห้าหก ปี สี่ห้า ปีเนี่ยนะฮะถ้าสามารถบริหารจัดการชำระหนี้ได้หมดก็ก็ประชาชนก็ทนพอพอพอทนได้นะฮะแต่เมื่อไหร่ถ้ามันไปหลายสิบปีเนี่ยประชาชนเองก็จะไม่มีความอดทนอันนี้เองเนี่ยผมก็พยายามจัดการบริหารจัดการเช่นนะผมก็ยกตัวอย่างว่าถ้า สามสี่ เดือนเนี่ยถ้าผมมุดผมจ่ายได้สักเดือนละห้า ห้าร้อยล้านอย่างเงี้ยนะฮะสมมติฐานที่จะหาเงินมาเพื่อเพื่อจัดการในปีต่อไปก็เอาห้าร้อยคูณสิบสองก็อยู่ประมาณสัก หกพัน ล้านบาทอย่างนี้นะฮะแต่ว่าแน่นอนครับถ้าถ้าจะต้องนะฮะสมมุติเราไปกู้เงินมาเนี่ยเราก็ต้องบริหารจัดการใช้เงินนั้นให้ให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ให้เป็นไปตามเงินที่เข้ามานะฮะถ้าเราหาเงินมาได้มามากแล้วเราจ่ายได้น้อยอันนี้มันก็จะเป็นผลเสียที่เราเป็นภาระในเรื่องของดอกเบี้ยต่างๆนะฮะแล้วแน่นอนที่สุดเลยครับปีหกหกก็จะเป็นอีกปีหนึ่งที่ทางทางกองทุนคงจะ พัฒนาว่าเอาละถ้าเราจ่ายได้เท่านี้ทั้งนั้นในปีต่อไปเราสามารถจะพัฒนานะฮะเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจนะฮะแล้วก็มีเม็ดเงินมาจ่ายได้มากขึ้นไหมนะฮะก็ผมก็อยากจะจ่ายได้ปีนึงสักหมื่นกว่าล้านเนี่ยถ้ามันเป็นไปได้นะฮะสี่ห้าปีมันก็จะได้หมดภาระตรงนี้นะครับก็อันนี้เป็นแนวคิดที่ที่ทางผมเองในฐานะผู้จัดการกองทุนประกันวินาศภัยนะฮะที่จะวางแผนในการดำเนินการต่างๆนะฮะภายใต้ การบริหารตามนโยบายของท่านบอร์ดบริหารนะครับอันนี้ก็อยากจะกราบนำเรียนนะฮะพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผู้เป็นเจ้าหนี้ทั้งหลายว่าอย่าได้กังวลวิตกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ต้องไปรวมตัวกันนะฮะที่จะเดินขบวนมาประท้วงเพื่อเร่งรัดการจ่ายอะไรต่างๆเนี่ยก็อยากจะกราบเรียนว่าผมพยายามที่จะดำเนินการให้เกิดความเป็นธรรมนะฮะในการจ่ายนะแล้วก็จะพยายามเร่งรัดการจ่ายการดำเนินการตรวจสอบ คำขอทวงหนี้และก็จ่ายให้จบโดยเร็วนะครับอันนี้ก็ก็อยากจะฝากบอกพ่อแม่พี่น้องนะฮะที่เป็นเจ้าหนี้ว่าให้วางใจนะฮะการทำงานของกองทุนประกัน ครับแล้วอีกประเด็นหนึ่งครับในกรณีที่ท่านพ่อแม่พี่น้องผู้เป็นเจ้าหนี้ทั้งหลายเนี่ยมีความเคลือบแคลงสงสัยว่าเอ๊ะ ทางกองทุนนะหรือทาง เจ้าหน้าที่ของกองทุนเนี่ย จะมีไหมการเลือกปฏิบัตินะฮะไปเอาเคสหลังมาให้ก่อนอะไรต่างๆทำนองนี้หรือมีข่าวข่าวว่าบางกลุ่มบางอะไรต่างๆเนี่ยไปเก็บค่าหัวคิวอะไรต่างๆมาเพื่อที่จะมาแซงคิวอะไรต่างๆก็ขออนุญาตยืนยันเลยนะครับยืนยันครั้งหนึ่งว่าไม่มีเด็ดขาดครับในเรื่องของการเลือกปฏิบัติหรือไม่ให้ความเป็นธรรมเพราะว่าประชาชนเดือดร้อนจำนวนมากนะครับเกือบ เจ็ดแสนรายนะครับและนี่จำนวนมากทางกองทุนเองก็จะพยายามให้ความเป็นธรรมนะฮะที่สุดนะครับประเด็นที่มันเกิดขึ้นอาจจะเ, เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนได้เช่นนะฮะอย่างเมื่อสักครู่ที่ผมได้เรียนไปเนี่ยคือในกรณีที่เคสนะฮะเรื่อง ที่ไม่มีปัญหาในการตรวจสอบมันก็จะไหลลื่นไป พอมีปัญหาในการตรวจสอบปุ๊บนะเอกสารไม่ชัดเจนต้องขอเอกสารเพิ่มเติมเรื่องนั้นก็จะถูกกันออกมาเพื่อให้เจ้าที่ประสานงานกับท่านเจ้าหนี้รายนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นพอพอเรื่องเรื่องที่มีประเด็นที่จะต้องขอหลักฐานเพิ่มเติมมันออกมาเคสหลังๆก็ผ่านไปอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น เคสของท่านเดี๋ยวถ้าท่านดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะก็สับก็กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแต่ที่การดำเนินการต่างๆผมผมผมเห็นอีกช่องทางหนึ่งถ้าถ้าท่านไม่ไม่กังวลเรื่องจำนวนเงินมากนักนะฮะเพราะว่าที่ท่านขอมาสมมุติว่าท่านขอมาสองแสนท่านก็บวกค่าชดเชยมาอีกหมื่นสี่อย่างนี้นะฮะปรากฏว่าของท่านน่ะไอ้เจอจ่ายจบสองแสนท่านไม่มีปัญหาหรอกแต่เงินชดเชยเนี่ยใบรับรองแพทย์เอกสารอะไรของท่านประกอบท่านไม่มีเลยเนี่ยนะฮะอันเนี้ยบางทีติดต่อท่านเนี่ยสองสัปดาห์ยังติดต่อท่านไม่ได้เลยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ช้าออกไปบางท่านเนี่ยพอติดต่อกลับไปท่านตัดปัญหาท่านบอกว่าโอเคท่านไม่สละสิทธิ์ในส่วนนั้นท่านเอาส่วนนี้ท่านก็ไปได้เร็วไอ้อย่างนี้มันก็ก็เกิดขึ้นนะฮะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นก็อยากจะกราบเรียนว่าไม่ไม่ไม่เป็นความจริงที่กองทุนจะไปเลือกปฏิบัติหรือมีไป มีคนมาให้เงินให้ทองแล้วก็เอาเคสที่ ยื่นมาให้ก่อนปฏิบัติไปก่อนอันนี้ไม่มีเด็ดขาดนะครับก็กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าให้ให้เชื่อนะฮะใจในการปฏิบัติหน้าที่ของกองทุนประกันวินาศภัยครับอันนี้ก็